แต่วิ่งวิ่งที่ไหนอะวิ่งร้านค้า
พวกประดับยนต์อ่ะ
อ๋อ
นี่เอาพี่นิสิตไปวิ่งนะ
เยอะนะ
นี่รอน้ำท่วม แกรอน้ำท่วมไป
ลูกค้าก็เยอะ
บ่อยยะ
นี่ไงให้น้องมัดไปเหรอฝึกงาน
วันนี้ขาย วันนี้ขายก๋วยเตี๋ยววันแรก
ไปวิ่งขาย ประดับยนต์อยากเป็นไม่ใช่เหรอตอนนั้นบอกอยากเรียน
อืม
ปากดี
รู้งาน จะได้ไปฝึกงานทั้งหมดก่อน
พี่สิมึงมีอะไรในใจปะเนี่ย
เออ ถ้าน้องมัดทำขายเก่งนะน้องมัดเป็นที่อื่นสบายเลยจริง
ไม่เป็นเว้ยเซ
ตามใจอยากกินไปเดินราชการ
เดี๋ยวส่งมาให้ยะ ส่งมายะบอกขายก๋วยเตี๋ยวละ
น่าเห็นไหม ถ่ายนะ
เดี๋ยวถ่ายรูป
ถ่ายแม่ค้าติดไปด้วยแท้
โอ้ไปค้ายิ้มหน่อย
หืม ไม่อันนี้
ขายแล้วยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหวานหน่อยเอออย่างนั้น
ไม่ อันนี้เป็น
แม่ค้ามันยังไม่เสร็จดี
ฮะร้านเสียยางก๋วยเตี๋ยวนี่
ถือหม้อก๋วยเตี๋ยวได้มาดีเลยวาง
อืม
เขาเพิ่งประเดิมวันแรก
วันแรกดีดีดี
เออเนี่ยวันละ
เดี๋ยวบ่ายแล้วเล่นก๋วยเตี๋ยวน้ำ
นี่ขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยหม้อก๋วยเตี๋ยวอย่างดีนะเว้ยเออ
เกาเหลาก็มีจะมาตั้ง
อ่า
เอาหม้อมานี่เลย
อือหือ
แล้วถ่ายลูกค้าหมดแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวส่งไปอเมริกา
อ๋อ
อืม
อเมริกาอเมริกา
อ่ะมันแกนได้ละ